สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทานเมนูไส้กรอกอีสานนะครับ อันนี้ 100 เม็ดนะครับผม โอ้โห เยอะมากๆเลยครับผม ทานคู่กับผักสดนะครับผม มีผักกะหล่ำแล้วก็จะมีพริกสดนะครับผม โอ้ย น่าทานมากๆเลยครับผม Hi guys, hope you having a wonderful day. Today I'm gonna eat Isan sausage. I have 100 of sausages and fresh vegetable. I can't wait. Let's try. อันนี้ขออนุญาตใช้มือนะครับผม ขออภัยในเสียงเลยนะครับผม พอดีเพิ่งหายป่วยมานะครับผม สภาพหน้าก็จะ โทรมๆหน่อย มาครับ มาลุยกันเลย โอ้โหเพื่อนๆดู อ้าว นี่ครับเป็นพวงเลยครับ อร่อยมาก หนังกรอบมาก นะครับผมดูพวงนี้ ดูเพื่อนๆน่าทานมาก มาลุ้นกันนะครับว่าจะทานหมดไหมเพิ่งหายป่วยมาด้วยครับไม่รู้จะ ทานไหวหรือเปล่า ผมจะทำเต็มที่ อร่อยมาก ผมยังกินเผ็ดไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผม เป็นหวัดลงคอครับโอ้แสบคอมาก โอ้ไม่ไหวเพื่อนๆโอ้อิ่มทั้งอิ่มทั้งเผ็ดโอ้สุดยอด อร่อยมากๆเลยครับ
เอาไหมไม่ไหนเอาไหม เอาไหม
วิ่งเก่ง อ้าวผักร่วงที่คอเต็มเลย ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆโหเมนูนี้ผมอยากทานมานานมากๆเลยนะครับผม ป่วยมาเป็นอาทิตย์แล้วไม่ได้กินไส้กรอกอีสานเลยครับผม อร่อยมากครับเผ็ดแสบคอ <laughs> แต่อร่อยนะครับเพื่อนๆครับมาดูกันต่อนะครับผมว่าคลิปหน้าผมจะทานอะไรให้เพื่อนรับชมนะครับผมคลิปนี้ผมมีความสุขมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ขออภัยในเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เพิ่งหายป่วยมาเสียงมันจะอู้อี้นิดนึง That's it for today. Hope you enjoy my video. Thanks for watching and supporting my channel. Thank you very much, my friends. หลังคะ Say hi ด้วย
เหมือนจะ
See you ครับ บ๊ายบาย